สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนได้เวลาปลดล็อกยกเลิกเคอร์ฟิวทั่วราชอาณาจักรเริ่มจันทร์นี้วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเผยว่าในการประชุมสบคชุดเล็กที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเห็นชอบแนวทางผ่อนปรนมาตรการระยะที่สี่ในกลุ่มกิจการธุรกิจสีแดงตามที่พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสมช.ในฐานะประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายงานข่าวแจ้งว่าพลเอกประยุทธ์เห็นชอบให้ยกเลิกการประกาศใช้เคอร์ฟิวโดยให้มีผลในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เพราะต้องการลดผลกระทบต่อประชาชนโดยเห็นว่าที่ผ่านมาประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้ควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดได้ดีโดยสั่งการให้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีไปศึกษาข้อกฎหมายเตรียมออกมาตรการควบคุมและกักตัวคนกลับจากต่างประเทศเพื่อควบคุมเชื้อนำเข้ารวมถึงคุ้มครองในกรณีอาจจะถูกสายการบินฟ้องร้องจากการปิดน่านฟ้าและสนามบินหากมีการยกเลิกพรกฉุกเฉินซึ่งล่าสุดวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ประชุมสบคชุดใหญ่ก็ได้มีมติเห็นชอบให้มีการยกเลิกเคอร์ฟิวโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไปทั้งนี้ให้มีการเฝ้าระวังหากมีการระบาดอีกครั้งก็สามารถนำกลับมาประกาศใช้ได้อีกส่วนพรกฉุกเฉินยังคงประกาศใช้อยู่เช่นเดิมและในส่วนของวันหยุดสงกรานต์นั้นในที่ประชุมสบคชุดใหญ่ยังไม่ได้มีการพูดถึงแต่อย่างใดแต่ให้เป็นพิจารณาและตัดสินใจโดยคณะรัฐมนตรีและในเย็นนี้นายกรัฐมนตรีงดการแถลงออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยโดยมอบหมายให้โฆษกสบค และคณะเป็นคนชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดแทนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ